ทำคันดินแบบเดียวกันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมครับเพราะว่าตอนนั้นก็ด้านหลังเนี่ยทุบกำแพงเดิมออกเพราะกำแพงเดิมที่ 5.5 เนี่ยเอาน้ำไม่อยู่แล้วก็ ความกว้างของความสูงไม่ไหว
แล้วจะทำ คันดิน
คันของคันดินคันครับผมคันเพราะว่าคันดินจริงๆเนี่ยประมาณสัก2 วันละ2 วันใช่ครับ
โดยเฉลี่ย
ครับผม
นะฮะเป็นแนวคันดินแบบเดียวกับทางด้านทิศใต้
ครับผมครับ
นะฮะมาตรการของทางวัดชัย จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังตลอด 24
เฝ้าระวัง ครับผม
หรือใช้คนงานข้างในก่อน
ใช้เราใช้คนงานเราเองก่อนเพราะว่าถ้าน้ำมากคือตอนนี้เรายังไม่มีคนงานอยู่กลางคืน
ครับ
แต่ถ้าน้ำมากๆเราจะมีคนงานอยู่กลางคืนด้วย
ก็จะร้องขอ
ร้องขอครับจังหวัดไปที่จังหวัดครับผมครับ
ไปที่ปภจังหวัด ร้องขอที่ปภจังหวัดแล้วก็ร้องขอมาที่ ผม
ครับผม
ครับ นะแล้วก็มีกองโรงงานวัตถุระเบิดอะไรมีให้หมด
ทางแสง ได้ครับ
อะไรกองโรงงานวัตถุระเบิดเดี๋ยวเอามาช่วย
ครับ
นะฮะเพราะก็ต้องดูทั้งสองฝั่ง ถ่ายตลอดแนวให้เห็นภาพหลายๆภาพสัก4 5 ภาพ6ภาพนะเสร็จแล้วก็ทางด้าน ใต้ ทางด้านทิศใต้ ทางด้านขวา ด้านขวา
ครับผม
เอาไปวางตรงไหนไหม
เมื่อวานผมมีข้อมูลแล้วข้อมูลผมน่าตกใจมากครับผมมีข้อมูลแดด
ของ
แต่น้ำลดลงเนี่ย
ใช่ครับเมื่อเช้าลงไป5
น้ำลดลง
เซนครับผม
ตอนนี้มันขึ้นมาแล้ว เนี่ยเดี๋ยวถ่ายหนุ่มถ่ายมาหอถ่ายตลอดแนว
ถ้าไปก่อนี่ท่วมแล้ว
เอาไปก่อก็เข้าไปแล้วไม่ก่อตอนนี้ในวัดก็ประมาณแค่เอวแล้วครับเพราะว่าในวัดต่ำกว่าข้างนอกค่อนข้างเยอะครับในวัดประมาณที่
ไปต่อเข้าแล้ว
ครับ
ไม่ใช่แต่ผมชอบอย่างเดียวว่าเขาใช้วัสดุที่มันไม่
ถ้ามันขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้ามันลดลงปัจจุบันมันแนวโน้มลดลงอยู่แล้วคงไม่น่า
แต่ว่าเช็คข่าวจากทางเขื่อนเจ้าพระยานะครับผมตอนนี้น้ำที่ตกน้ำที่ท่วมแถว พิจิตร วันนี้ปล่อยอยู่ 2,100 2,100 จะเพิ่มขึ้นอีก500
เยอะ
ตัวเลขที่น่ากลัวคือว่าถ้าเขื่อนป่าสักเต็มแล้วป่าสักปล่อยมาสัก800-900มันจะกลายเป็น 3,400 3,500 มาลง แต่ถ้าปล่อยป่าสักแล้วน้ำก็จะไม่ค่อยน้ำไม่ค่อยแข็งแรง
เกขึ้นไปตรงที่เนินดินหน่อย
ตอนนี้น้ำมันยังไม่มากเท่าไหร่นะถ้าน้ำขึ้นมาสัก ถึง 4.2 4.3 ที่ท่วมพอท่วมสันไปกำแพงนี้สัก 3-4-50 เซนจะเอาเครื่องโบบานมาล้างตัว ที่นี่ก็มีชีพายเหมือนกันครับผมชีพายตัวหน้านี่น่าจะมีถึง
แนวด้านข้างเป็นอย่างนี้
12 เมตรชีพายตัวนี้น่าจะเป็น8 เมตรตัวนี้ทำปี 5นะครับผมเหมือนกัน
เป็นกำแพงอิฐอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นกำแพงอิฐนี่ครับผมเป็นอิฐที่กำแพงอิฐอย่างเงี้ยครับผม
แล้วมันก็เลย
ทำอย่างนี้แต่มีแผนจะทำอย่างนี้
ใช่ครับใช่
ทำกำแพงอิฐขึ้นมา
ครับ
อันนี้ก็ไว้อย่างนี้
ใช่ครับ 5 วันไม่ถึงแล้วเพราะด้านนี้กันแค่3 วัน3 วันเสร็จครับผมครับ มันเป็นเขาเป็นคนที่เคยทำกับเรามาตลอด
แต่ด้านหลังตอนนี้ก็โล่ง
โล่งแต่ว่ายังไงถ้า น้ำมามากจริงก็ต้องปั้นของเราเพื่อจะ save ของเราไว้ก่อน save ของเราไว้ก่อนนะครับ
คือเขาจะมาตั้งแต่ที่ เขาบอกทำฝ่ายรายการเขาจะออกให้นะเขาจะพิจารณา
อ๋อคุณชอบจากเราอ่ะ
แต่นี่จะ
ไปถ่ายด้านที่ใต้
ได้